สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ วันนี้มาอยู่กับ EdDeaf ที่ Central World วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง จะบอกว่ามีเยอะมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ ไปค่ะ ไม่ใช่แค่การสร้างแรงบันดาลใจ แต่อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงระยะยาวที่ยั่งยืน เพื่อเป้าหมายสำคัญในการลดความเหลื่อมล้ำของผู้พิการทางการได้ยิน นี่คือปณิธานที่แน่วแน่ของกลุ่มอาสาสมัครในโครงการ EdDeaf ที่รวมตัวกันเพื่อสร้างพื้นที่การเรียนรู้ และออกแบบการศึกษาที่เหมาะสมสำหรับน้องผู้มีความบกพร่องทางการได้ยิน เพื่อโอกาสที่เท่าเทียมกันในสังคม
โครงการของเรานะคะเป็นโครงการที่เป็นจิตอาสา 100%ใช่ค่ะทีมงานทุกท่านของเรา
และนี่คือนิทรรศการการแสดงผลงานของน้องๆผู้มีความบกพร่องทางการได้ยิน ครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 แล้วค่ะ ภายใต้ชื่องานว่า Active Citizen Deaf Friendly City เพื่อเสนอผลงานของน้องหูในแต่ละวิชา หลังจากที่ได้มีการเรียนการสอนกันต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาถึง 9 สัปดาห์ค่ะ มาอยู่กับแขกรับเชิญของเราแล้วค่ะ ต้องขอให้ช่วยแนะนำตัวสั้นๆได้ไหมคะ
ครับผมครับณัฐยุทธกิจเฉลิมไทยครับผมเป็นผู้ก่อตั้งโครงการ EdDeaf ครับผม Education for the Deaf ครับ
ถ้าคนที่ไม่รู้จัก EdDeaf เลยแล้ว อยากจะให้นิยาม 3 คำ EdDeaf คำแรก
พื้นที่การเรียนรู้
และ 3
ของทุกคน
มีขยายความไหมคะทำไมถึงแยกเป็นพื้นที่และการเรียนรู้และของทุกคน
คือสำหรับผมทำด้านการศึกษาเนาะก็คือเราก็จะโฟกัสด้านการเรียนรู้เยอะอย่างเช่นแบบว่าคือนอกจากการเรียนรู้ของน้องเนี่ยครับเราก็จะเป็นการเรียนรู้ของคนของอาสาสมัครหรือว่าคนหูดีด้วยเพราะว่าคือแน่นอนว่าเวลาทำงานด้านคนพิการอ่ะแต่เราจะคือหลายๆครั้งสังคมก็จะบอกว่าเรามาช่วยเหลือเรามาแค่แบบมาทำให้เขาอ่ะเนี่ยแต่สำหรับผมคือมันคือการเรียนรู้ร่วมกัน
ค่ะ
สำหรับคือแบบว่าน้องหูเองก็จะต้องผลักดันตัวเองให้มีทักษะที่ดีขึ้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมีความสามารถมากขึ้นในขณะที่คน
ค่ะ ค่ะ
หูดีเนี่ยหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยเขาก็ได้เรียนรู้ภาษามือฉะนั้นมันคือการแลกเปลี่ยนคนหนึ่งสอนภาษามือคนหนึ่งสอนทักษะซึ่งมันคือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะซึ่งผมว่านี่มันเป็นเสน่ห์ของ
อืม
EdDeaf ว่าจริงๆคือเราสร้างพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่ให้มันมีการแลกเปลี่ยนกันจริงๆนะครับ
ค่ะ
ฟังอยู่เนาะเราอาจจะเรียนรู้คำง่ายๆค่ะขอบคุณสวัสดีขอโทษหรือว่าถามไถ่สบายดีไหมนะคะแค่นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นการอยู่ร่วมกันที่ดีนะคะแล้วก็ต่อไปเราสามารถเรียนรู้มากยิ่งขึ้นได้ ฝึกฝนทุกวัน
EdDev เริ่มต้นขึ้นได้ยังไงคะพี่
จริงๆเดฟเริ่มจากการที่แบบว่าผมได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัส ชุมชนสังคมคนหูหนวกนะครับในตอนนั้นคือจริงๆเริ่มจากการที่แบบเรา ไปเป็นกรรมการในการคัดเลือกเด็กไปแลกเปลี่ยน เนาะที่แบบไปโครงการ
อืม
AFS เนี่ยครับก็คือเขามีส่งเด็กไปแลกเปลี่ยนเป็นหูหนวกปีแรกชีวิตน้องเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยสำหรับผมก็คือมองว่าคือหลังจากที่น้องกลับมาคือเขาก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มองว่า เขาสามารถสร้างความเท่าเทียมให้มันเกิดขึ้นได้ในเมืองไทยนะซึ่งมันก็ inspire เรามากตอนนั้นคือมันเป็นคำที่เรารู้สึกมัน inspire เราแล้วก็เลยเริ่มจากการที่จัดค่ายก่อนเนาะก็คือจัดค่ายแล้วก็หลังจากจัดค่ายเสร็จเราก็ได้รับ feedback มาว่าแบบว่าอยากจะเรียนรู้อยากจะเรียนทักษะใหม่ๆอยากจะรู้จักคนหูดีมากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นแบบทีนี้เราเริ่มมาเป็นโปรแกรมที่เป็นระยะยาวในการสอนเป็นสอนทักษะต่างๆเนี่ยครับก็คือตอนนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่สอนต่อเนื่องกัน ในโรงเรียนหูหนวกเนี่ยโรงเรียนโสตเนี่ย9สัปดาห์10สัปดาห์แล้วก็วันสุดท้ายก็จะเป็นวัน showcase เนี่ย
นี่ค่ะ วันนี้ใครที่มานะคะจะได้รับใบนี้กันพอเราไปในเขาเรียกว่าโต๊ะกิจกรรมไหนค่ะทำกิจกรรมปุ๊บเราก็จะได้รับสแตมป์สแตมป์สแตมป์แล้วพอเราสแตมป์ได้เต็มปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถนำมาแลกเสื้อได้ด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องเปรมโอ้โหจะบอกว่ามีอะไรเต็มโต๊ะไปหมดเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่
<laughs>
นิทรรศการ EdDev ซีซั่นที่ 5 นะคะ
ค่ะ อันนี้มีภาพสวยๆเต็มเลย
ค่ะ
ภาพอันนี้คือแจกเหรอคะหรือว่าซื้อหรือว่า
แจกเลยค่ะสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานนะคะ ก็คือใครมาก่อนได้ก่อนเลยเลือกได้เลยค่ะ
อ๋อ
เป็นภาพที่น้องหูหรือว่าน้องที่มี ผู้พิการทางการได้ยินนะคะในวิชาถ่ายภาพถ่ายไว้นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไมค์ขอหนึ่งใบใบนี้สวยๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมเพื่อจะสแตมป์แล้วเดี๋ยวมารับสติกเกอร์ตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวไปพร้อมกันค่ะ
ภายในงานนะคะยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย โดยพี่ๆน้องๆทีมงานและอาสาสมัคร ที่ตั้งใจอยากให้งานออกมาดีที่สุด งานนี้ต้องบอกว่าน้องหูทุกคนจัดเต็มมากๆค่ะ ที่เห็นกำลังเต้นกันอยู่นี้ เชื่อไหมคะ ว่าทุกคนเป็นน้องหูค่ะท่าเป๊ะสุดๆ
สำหรับกิจกรรมวันนี้คือเรียกว่าเป็นกิจกรรม showcase เนาะก็คือเป็นหลังจากที่น้องเรียนมา9สัปดาห์นะครับก็จะมีการเหมือนกับเอาผลงานของน้องๆที่ได้เรียนร่วมครูอาสาเนี่ยมาแสดงในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตอนเช้าคือเราก็จะมีแบบการมอบเกียรติบัตรให้กับน้องๆก่อนเนาะแล้วก็มี การเต้นและการแสดงของในวิชาการเต้นและการแสดงเนี่ยก็น้องมีการแสดง เพลงประกอบเพลงเมื่อเช้าไปนะครับแล้วก็ มีในส่วนของวันนี้ก็จะมีในส่วนของ Silent Talk ก็เหมือนกันก็คือเราก็จะเชิญ คนหูหนวกนะครับที่เป็นทั้งเป็นครูอาสาของเราเองหรือว่าเป็นคนหูหนวกทั่วไปในวงการคนหูหนวกเนี่ยที่เขาทำเป็นด้านการประกวดหรือว่าด้านอะไรก็ตามนะครับให้เขามาเล่าเรื่องราวเพื่อที่จะสุดท้ายแล้วคือผมมองว่ามันคือการ inspire เนาะคือเราเป็นเด็กคนหนึ่งอ่ะเราเห็นโมเดล role model ที่มันหลากหลายมันก็ทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นเราเริ่มเห็นถึงความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับแล้วก็วันนี้เราก็มีอินฟลูเอนเซอร์ในทางการที่มาทำด้านคนหูหนวกอยู่แล้วที่แบบว่าวันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญหลายๆคนที่มาเล่าประสบการณ์ของการที่แบบได้เจอกับคนหูหนวกหรือทำงานร่วมกับคนหูหนวกในสังคมครับผม
อ่าใช่ อืมเดี๋ยววันนี้ค่ะจะออกไปเรียนรู้แล้วก็ทำกิจกรรมกับน้องๆด้วยเลยค่ะเดี๋ยวเราออกไปทำกิจกรรมด้วยกันดีไหมคะ
ไปเลยครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ บอกว่าบูธแรกก็จะต้องขอเครื่องดื่มก่อนค่ะเพราะว่าหิวน้ำมากนี่เลยเราอยู่กับ
ใช่ ครับผม
Beverage Making Class ต้องบอกสวัสดีค่ะใช่ไหมคะสวัสดีค่ะแล้วก็น้ำที่จะดื่มวันนี้อยากจะได้กาแฟ
กาแฟ
อเมริกาโน่ ส้ม เย็น หนึ่งหวานน้อย
อ่า
อ่า
เข้าใจ ได้
ถูกไหมถูกไหม
ชื่อภาษามือ
ชื่อภาษามือ
อ่า
ไมค์ค่ะอันนี้คือชื่อไมค์ชื่อภาษามือไมค์ ถูกไหมคะ โอเคคุณค่ะ มาอยากรู้ว่าเมนูต่างๆที่เรียกได้ว่าวันนี้มีคนออเดอร์เต็มเลยเนี่ยใครเป็นคนคิดเมนูขึ้นมาแล้วก็สูตรต่างๆอะค่ะได้มาจากไหนอะคะ
อ๋อเป็นของทางร้านเราเองแล้วก็ทำพิเศษเฉพาะของน้องเดฟทั้งหลาย
คุณค่ะนี่ค่ะ ได้แล้วค่ะต้องขอชิมเลยเป็นสายกาแฟ อือหือ สุดยอดค่ะ แอบได้กลิ่นหอมๆของอร่อยค่ะ
อันนี้เป็นวิชาทำอาหารต่อไปครับผม
อืม เขามีป้ายไหมเมื่อกี้ไม่เห็นผ่านๆว่าเราจะต้องสั่ง เหมือนกันสวัสดี เครป ไส้ มาอยากกินไส้ไก่
ไส้ไก่ก็คือ
ไก่
ใช่ค่ะแล้วก็ลงใช่ค่ะเป็นปากจิกอย่างนี้เหมือนปากจิกไก่แล้วก็ใส่ลงมา
เอาเหมือนไก่ อ่า
ลงที่มือใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
เหมือนเราเอาไก่อะใส่เข้าไปในแป้ง
อร่อยไหม อร่อยเหรอ
อร่อยครับอร่อยครับ
<laughs> ถามว่าอร่อยไหม
อร่อย อร่อยคือยังไง
นิ้วชี้ลากที่ปากนิ้วชี้ลากที่ปากอร่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อร่อย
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 ก็แบบทำหน้าสงสัยไงอร่อยไหม น้องก็จะบอกอร่อยอ๋อ
ถ้าอร่อยก็แสดงสีหน้าแบบเยี่ยมอร่อย
แล้ว
อร่อย
อร่อย
ถ้าสงสัยว่าอร่อยไหมคือทำยังไงคะ
อร่อยแล้วก็ทำคิ้วขมวด
ทำแบบ อร่อย
แบบน่าสงสัยอะค่ะคิ้วขมวดว่ามัน
อ๋อ
มันอร่อยจริงไหมอะไร
อร่อยไหม
อ
เนี้ยื
ม อร่อย
เพราะน้องเป็นคนทำ <laughs> ก็เลยอร่อย
ใช่ค่ะ
อ่า
ค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
จะต้องชิมเลยล่ะเราก็แบบว่ารู้สึกว่ากลิ่นหอมจังเลยแต่ว่าก่อนชิมเราจะบอกว่าภาษามือวันละกี่คำดีคะพี่นัทวันนี้วันละหลายคำวันนี้
วันละหลายคำแล้วเนี่ย
อย่างแรกสวัสดีอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
นะ ใช่ครับสวัสดี
สวัสดีขอบคุณอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ
ขอบคุณมาก ถูกต้องครับ
แล้วก็หิว หิว
หิวหิว
หิวคำนี้น่าจะใช้บ่อยเลยค่ะส่วนคำว่าอร่อย แบบนี้
อร่อย ใช่
ถูกต้องไหมคะ
อร่อย
นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ พี่นัทคนละชิ้นไหมคะ นี่ค่ะ
อ่ะมาคนละชิ้นขอบคุณครับ
คนละชิ้นค่ะโอเค เราต้องชนไหม โอเค ขออนุญาตนะคะแหมผัก
เออครับ
ต้องทำได้ท่าเดียวแหละค่ะ อร่อยค่ะ โอ้อันนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นการผลิตวิดีโอ ยากไหมคะเป็นอะไรที่พี่ทำไม่เป็นเลย
ก็คือจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่าเราก็ฝึกมาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
หนูว่ามันสนุกดี
แล้วค่ะ แล้วด้วยความที่เป็น เรียกได้ว่าน้องหู แบบนี้ในข้อจำกัดด้านเสียงมันมีผลไหมคะเหมือนแบบว่าถ้าวิดีโอมีการอย่างเวลาเราพูดรีวิวสินค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยจะสามารถ ทำอย่างไรได้อะค่ะ
อาจจะต้องมีคนช่วยในการแปลภาษามืออะไรเงี้ยช่วยน้องด้วยอะค่ะคือเราช่วยแค่แบบว่า
อ๋อ
ในส่วนของเสียงอะไรเงี้ยแต่วิธีการตัดต่อแบบทำคลิปผลิตสื่ออะไรเงี้ยคือน้องเขาทำได้อยู่แล้วเราแค่ต้องช่วยในเรื่องเสียงแค่นั้น
น่าสนใจมากเลยค่ะทำมานานหรือยังคะเนี่ยตรงนี้
ประมาณ2-3 เดือนแล้วค่ะทั้งหมดประมาณรวมตอนนี้ก็ประมาณ10 วีคแล้วค่ะ
อื
10 สัปดาห์
มแล้วก็นี่ก็คือผลงานที่ทำมาใช่ไหมคะ
คือทั้งหมดเนี้ยคือน้องน้องหูที่เรียนกับในคลาสตัดต่อวิดีโอน้องเขาเป็นคนตัดหมดเลย
ว้าวน่าสนใจมากเลยค่ะนี่ค่ะ โอ้ตอนนี้มาเจอการถ่ายภาพน่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่
อยากรู้ว่ายากไหมคะ ถ่ายภาพให้ได้สวยขนาดนี้
ครับ
ผมคิดว่ายากอยู่ครับการถ่ายรูปอะครับ ขั้นก็มีคุณครูอะครับช่วยสอนช่วยให้คำแนะนำในการถ่ายรูปอะครับผมก็ฝึกฝนตามคุณครูบอกครับ
อืม เราชอบถ่ายภาพแนวไหนคะ
ผมชอบภาพดอกไม้ครับ
อ่า
เนี่ยครับผลงานผมครับสวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะ อยากบอกว่าสวยทำยังไงคะ
สวยยังไงสวย
สวยแบบนี้ค่ะ
สวย
สวย สวย สวยมากมาก
สวยมาก
สวยมาก
สวยมาก สุดยอดเลยค่ะ ในอนาคตเนี่ย เดี๋ยวจะขอสมัครเป็นนางแบบถ่ายภาพสักหน่อยสักภาพหนึ่ง
ได้เลยครับได้ครับ
ได้ไหมได้ ได้อยู่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ โอ้ผลงานไม่ธรรมดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
ทางทีมงานเองก็นะครับ ก็ทางสถานทูตเองก็ได้เล็งเห็นนะครับ ความสำคัญของโอกาสที่เท่าเทียมนะครับ ของผู้พิการทางหูนะครับ หรือแม้แต่ผู้พิการทางด้านต่างๆนะครับ ทางเรานะครับ ก็อยากสนับสนุนนะครับ ไม่เฉพาะทางโอกาสทางการศึกษานะครับ ทางสถานทูตเองก็มีกิจกรรม ในหลาย ๆ ด้านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนครับรวมกระทั่งน้องที่พิการด้านต่าง ๆ นะครับ อยากจะให้เชิญชวนน้อง ๆ มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ ด้านเกี่ยวกับการพัฒนาธุรกิจ หรือว่าเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมทางสังคมนะครับ กิจกรรมโครงการแลกเปลี่ยนนะครับ ที่เปิดโอกาสให้สำหรับน้องๆน้องหูหรือน้องพิการด้านต่างๆนะครับ ได้เข้าไปร่วมกับเรานะครับ ทั้งการแลกเปลี่ยนในระดับภูมิภาค และก็การแลกเปลี่ยนในสหรัฐอเมริกานะครับ ทางสถานทูตเองก็อยากขอบคุณทางทีมงานนะครับ ทาง EdDev นะครับ ทั้งครูอาสาแล้วก็ทีมงาน volunteer ผู้อาสาสมัครนะครับ ที่ได้ช่วยกิจกรรมในครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับ ทางสถานทูตก็คิดว่าจะพยายามให้การสนับสนุนโครงการนี้ต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห ข อยากจะชมก่อนเลยว่าเมื่อกี้ได้ดูเต้น
อืม
แล้วก็เต้นเก่งกันทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
มีข้อสงสัยค่ะขอถามคุณครูแล้วกันค่ะว่า ด้วยการที่ว่ามีข้อจำกัดทางการได้ยินแล้วเขาเต้นให้ตรงกับเพลงได้ยังไง
เออ
ใช้วิธีการจำจังหวะและท่าเต้นเอาค่ะ ก็คือเราจะสอนเป็นจังหวะ 1-8 ในห้องจังหวะค่ะ แล้วก็ปล่อยท่าไปแล้วก็ค่อยๆสอนตามเพลงอะค่ะ
โดยในแต่ละเพลงเนี่ยจังหวะการนับก็จะ
ต่างกัน
แตกต่างกันว้าว
ใช่ บางเพลงก็จะช้า บางเพลงก็จะเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องครูอาสาก็ต้องทำ นับจังหวะให้มันเข้ากับเพลงด้วย แล้วก็ไปกับท่า แล้วก็ท่าจะมีประยุกต์ให้มันง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าบางเพลงก็คือท่าค่อนข้าง รายละเอียดเยอะค่ะ ก็เลยปรับให้มันง่ายขึ้น
แอบเห็นว่ามี Post-it เขียนบอกว่าอยากให้สอนเพลงไหนคะอันนี้ก็คือสามารถร่วมกิจกรรมได้
ได้เดี๋ยวจะให้น้องๆได้สอนช่วยสอน
ขอเพลงที่ง่ายที่สุดให้ได้ไหมคะ
เอาง่ายๆง่าย
ถ้าง่ายนะครับเพลงนี้เลยครับ
ๆ Pink Venom
Blackpink ค่ะอันนี้น้องเลือกให้แล้วค่ะ ค่ะพร้อมค่ะ
ครับง่ายสุดแล้วครับ
ต้อง ทำยังไงบ้าง
ตามผมเลยนะครับ
อย่างไรนะ
ทำมือตามผมเลยนะครับกำมือนะครับ
ทำมือตามครับผม
แล้วก็ประกบมือข้างหน้าแล้วก็พลิกแขนนะครับ แล้วกระดกมือขึ้นนะครับ แล้วก็สะบัด สะบัดซ้ายสะบัดขวานะครับ
อ๋อเอามือนี้ลง
แล้ว เข้าออกเข้าออกแล้วก็หมุนเอว
โอ้ inner ต้องมาด้วยนะจริงๆอ่ะ
ครับแล้วก็มือที่ปากแล้วก็สะบัดเอวครับ ก็มาด้านข้างนะครับแล้วก็ลูบมาที่คอนะครับ ซ้ายขวาครับแล้วก็
โอ้เลิศเลิศ
หันสะบัดเอวครับ
อ๋อโอเคโอเคอยู่ข้างหลังโอเค โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับ
เก่งมากเลย
ผมพี่นาไม่น่าจะเต้นได้
โอ้ยอยากเห็นพี่นัทเต้นแล้วค่ะทำยังไงดี
<laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆ
อุ้ย ตอนนี้มาอยู่กับพี่การ์ตูนและพี่ลิต้าค่ะมาทำอาสากับ EdDeaf ได้นานหรือยังคะพี่
3 ซีซั่นแล้วค่ะ ก็มาอยู่ในฝ่ายของแผนการเรียนการสอนกับในโครงการนะคะให้กับครูอาสาและก็เด็กนักเรียนค่ะ ให้มีความสอดคล้องกันตลอดระยะเวลา 10 week ที่ผ่านมาค่ะ
ได้รู้จัก
ค่ะ
EdDeaf ได้ยังไงคะ
การ์ตูนรู้จักผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะ Facebook โดยเพื่อนแชร์ในส่วนของการรับสมัคร staff ประจำโครงการเข้ามาค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยมีความสนใจผนวกกับ ตอนนั้นนะคะการ์ตูนก็ เรียกว่ามีเพื่อนที่ร่วมประกวดเวที Miss LGBT Thailand ซึ่งกองประกวดอะค่ะเปิดให้
ค่ะ
Deaf ผู้บกพร่องทางการสื่อสารหรือทางการได้ยินนะคะเข้ามาร่วมประกวดด้วยการ์ตูนรู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้เรียนรู้แล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับตัวเรา แล้วก็นอกจากสร้างความเข้าใจกับตัวเราแล้วค่ะคือเราก็ยังสามารถสร้างจากสิ่งที่เรามีอะค่ะให้กับน้องหูให้เขามีศักยภาพหรือว่ามีพื้นที่ที่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับคนหูดีได้อย่างแบบเอ้ยเท่าเทียมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย
ค่ะ
สมัครเข้ามาแล้วก็ผ่าตัวเองมาอยู่ถึงซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่3แล้วค่ะ
อ๋อสุดยอดมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่การ์ตูนและพี่ลิต้าล่ะคะได้เริ่มต้นมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
ค่ะ
สำหรับลิต้านะคะก็ได้เริ่มต้นมาอยู่ในโครงการที่เป็น EDF นะคะในตอนปีที่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นช่วงของตอนที่ทางโครงการนะคะต้องการล่ามภาษาอังกฤษค่ะเพื่อที่จะไปเป็นคน translate อะค่ะให้กับ speaker ค่ะที่มาจากประเทศแคนาดาค่ะซึ่งตอนนั้นเขาเป็นเหมือนกับเป็นนักพูดที่สร้างแรงบันดาลใจค่ะชื่อคุณวายเฮนคิงอะค่ะที่เป็น Miss Wheelchair ของ
ค่ะ
ประเทศแคนาดาค่ะซึ่งเขามาพูดในเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆที่ผู้บกพร่องทางการได้ยินค่ะที่โรงเรียนโสตในตอนนั้นลิต้าก็เข้ามาเป็นล่ามภาษาอังกฤษให้ค่ะแล้วก็แปลให้กับล่ามภาษามืออีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้าใจตรงนั้นด้วยค่ะหลังจากนั้นก็ร่วมกับกิจกรรมเกี่ยวกับ
ค่ะ อ๋อ
EDF มาตลอดเลยค่ะใช่
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้ อยู่กับ EDF ต่อไปอีกนานๆเลยนะคะพี่
ได้เลยค่ะ
ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งมาเนี่ยมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ตอนนั้นมาอย่างไรบ้างคะ
ในปีแรกมันอาจจะต้องพิสูจน์ตัวเองมันเป็นช่วงพิสูจน์ตัวเองแหละการที่แบบเราเข้าไปโรงเรียน ในช่วงแรกๆก็บอกว่าแบบเฮ้ยเด็กเรียนไม่ได้หรอกไม่รู้ภาษามือจะเรียนได้ไงครูอาสาเป็นคนหูดีไม่รู้ภาษามือหรือบางทีแบบว่าเด็กก็อาจจะเรียนรู้แค่นี้ก็พอแล้วอะไรนะจะไปเรียนรู้อะไรเพิ่มอะไรนะซึ่งอันนั้นเรามันก็เป็นแรงขับของเราด้วยว่าจริงๆแบบมันเสียดายโอกาสของน้องๆถ้าแบบว่าแบบบุคลากรทางการศึกษามี mindset แบบนี้นะแล้วเรา
จริงค่ะมีผลเนาะ
ใช่แล้วเราก็เลยแบบในปีแรกก็เลยแบบเราก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในการที่แบบเราทำโครงการ จนพอเสร็จในวัน showcase ในปีแรกเหมือนกันก็ครูหรือว่าโรงเรียนหรือผู้ปกครองก็เห็นว่าแบบโครงการนี้มันให้อะไรกับน้องๆจริงๆอ่ะนะหลังจากนั้นก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีขึ้นในทั้งทางโรงเรียนเองแล้วก็ทั้งทางสปอนเซอร์หรือว่าองค์กรอื่นๆที่เป็นอยากจะเข้ามาเป็น
อืม
partner กับเรา
โอ้โหแล้วมีการวางแผนในการ ดำเนินการต่อไปในอนาคตอย่างไรบ้างคะ
คือที่จริง NDF คือนอกจากตัวด้านการศึกษาเราโฟกัสด้านการศึกษาในห้องเรียนก็จริงแต่ว่าคือเราจะมีแนวโน้มและอยากจะขยายไปในเชิงพื้นที่หลากหลายเนาะก็คือที่จริงโรงเรียนโสตเนี่ยโรงเรียนหูหนวกมันมี21โรงเรียนทั่วประเทศ
อ
มันยังมีหลายโรงเรียนที่ไม่ได้รับโอกาสแบบนี้ซึ่ง
ื ม
ในกรุงเทพคือมันเหมือนกับเป็นการนำร่องของโปรเจกต์ละกันแล้วคือจริงๆเราก็อยากจะสร้างเครือข่ายอาสาสมัครในจังหวัดต่างจังหวัดนั้นๆที่มีโรงเรียนหูหนวกอยู่นะเราก็อยากจะขยายในเชิงนั้นด้วย
ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนหนึ่งคือตอนนี้ก็ NDF ก็เริ่มที่จะเข้าไปมีบทบาทในเชิงนโยบายมากขึ้นในการที่แบบไปเป็นปากเป็นเสียงกับการวางแผนการศึกษาในกระทรวงศึกษาเองหรือว่าในกทมเองนะตอนนี้ก็คือแบบ
อ่า
NDF ก็เข้าไปเป็นบทบาทในการที่จะ ช่วยในการให้ความเห็นในการที่ว่าการเรียนดีขึ้นของคนพิการควรจะมีอะไรมากขึ้นบ้างควรจะปรับตรงไหนหรือว่าแม้แต่การเข้าถึงอาชีพต่างๆนะ
อืม ด้านหลังไมค์ตอนนี้มีกิจกรรมค่ะ Human Library เดี๋ยวจะเป็นกิจกรรมอะไรเดี๋ยวจะไปร่วมกับเขาค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ
ปิดท้ายวันนี้ด้วยกิจกรรมที่ชื่อว่า Human Library ค่ะ กิจกรรมนี้เปิดโอกาสให้ทั้งคนหูดีและคนหูหนวก มาทำลายกำแพงของตนเอง เพื่อให้เราอยู่ร่วมกันในสังคม และส่งเสริมความเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับคนทุกหู แม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้ภาษามือได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ แต่วันนี้มายเองก็ได้เรียนรู้ภาษามือเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทุกคนรู้ภาษามือกันเพิ่มเยอะๆนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราต้องเจอกับผู้บกพร่องทางการได้ยิน เราจะได้สื่อสารกันได้อย่างเป็นกันเองค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่ากิจกรรมที่เราได้มาร่วมกับ EdDev วันนี้สนุกมากเลยค่ะหมายได้เรียนรู้ภาษามือต่างๆ มากมายเลย อย่างเช่น สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แบบนี้ค่ะ วันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วค่ะ สัปดาห์หน้าเคียงบ่าเคียงไหล่จะพาคุณไปเที่ยวที่ไหน หรือไปทำกิจกรรมกับใคร อย่าลืมติดตามนะคะ ทางช่อง NBT 2 HD ทุกวันอาทิตย์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เคียงบ่าเคียงไหล่ เย้